สวัสดีค่ะ วันนี้แจงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแดงมะนาวโซดานั่นเอง ต้องบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบมีมายาวนานแล้วเนาะแล้วก็ทุกร้านทุกคาเฟ่ไม่ว่าจะเป็นร้านแบบ kiosk ร้านคาเฟ่ใหญ่ๆ หรือว่าร้านนั่งชิลเนี่ยก็จะมีเมนูนี้เกือบทุกร้านเลย เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นน้ำแดงเฮลบูบอยแล้วก็มีมะนาวสดมีโซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะแก้ว สิบหก ออนซ์เราจะตวงน้ำแดงเฮลบูบอยนะคะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยแก้ว 22 ออนซ์เราใช้เฮลบูบอย หกสิบมิลลิลิตร ค่ะเข้มข้นสะใจแน่นอน ขั้นตอนที่สองนะคะเราก็คั้นตัวน้ำมะนาวสดแก้ว สิบหก ออนซ์เราจะใช้น้ำมะนาวสดอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมน้ำแข็งค่ะให้เต็มแก้วเลย ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเทโซดาใส่ลงไปเลยค่ะรินโซดาให้เต็มแก้วเลยนะคะเทคนิคนิดนึงนะคะถ้าอยากให้โซดาซ่าจัดๆแนะนำว่าให้เอาโซดาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราจะตกแต่งหน้าตาเครื่องดื่มให้ดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะก็คือใช้ตัวมะนาวหั่นสไลด์นะคะหั่นแนวขวางนะคะตกแต่งลงไปเลยค่ะอย่างละสองชิ้นแล้วก็ใช้ใบพาสลีย์ค่ะวางลงไป ด้านบนสุดเลย นี่หน้าตาน่าทานมาก เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำแดงมะนาวโซดานะคะเมนูนี้ทำง่ายขายคล่องกำไรดีๆนะคะแนะนำว่าทุกคาเฟ่ควรมีติดร้านนะคะสำหรับวันนี้แจงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ